สวัสดีครับข้าวปันนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับเกม Among Us นะครับ ปรับเสียงก่อน นี่ครับ ห้องเข้า ห้องนี้กัน โอ้ไม่ได้ ทำไมช่วงนี้เขาเต็มมาเล่นเต็ม นี่ก็เต็มครับ เอานี้แล้วกัน เต็มเหรอเนี่ย เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าได้นะครับ เข้าได้นะครับ นี่ห้องนี้ ผมปรับไว้มีฆาตกรสองคนนะครับ มีสองคนเท่านั้นที่เป็นฆาตกร ผมไม่รู้ว่าใคร เริ่มได้เหรอ ผมไม่ได้เป็นนะครับ นี่ ผมจะเลื่อนไปตอน ผมมีท้าที่ห้อง navigation นะครับ โหลดไฟล์ ก็ ไม่รู้อุ้ย เจอศพครับ ที่ไหน สีขาว สีเหลืองปลอดภัย ที่ไหน ฉันเห็นสีม่วงเป็นคนฆ่า ฉันคือสีม่วง และ ลงท่อ และลองลงท่อ ไม่ ไม่ ฉันเห็นสีชมพูฆ่า Purple ยัง สีม่วงยัง ไม่ตาย สีชมพู สีขาวโหวตอะไรกันโหวตฮะ What <coughs> เห็นบอกสีขาวผมโหวตสีขาวด้วย ถ้าไม่ใช่สีขาวก็ต้องสงสัยสีส้มแล้วล่ะ ถูกเฉย งั้นก็แปลอ้าว รวดเร็วมาก ชนะแบบรวดเร็ว ครับตาต่อไป ได้อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน ขอเปลี่ยนทัวร์ก่อน อ๋อไม่ทันละ ผมไม่ crewmate อีกแล้วนะคะเอ้ย crewmate อีกแล้วนะครับ นี่ผมมีท้าที่ห้อง weapon กับ navigator store แล้วก็ ไฟฟ้านะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ที่ใคร อะไร โอเค เขาบอกว่าเห็นสี เขาไม่ เขาบอกว่าสีม่วงเป็น imposter Why where something is สแกน สีขาวเห็นฉันสแกนอยู่ ไม่ อย่าโหวตฉัน สีน้ำเงินบอก ยังไง และนายโอเค อะไร หลักฐานอ่ะ ฉันอยู่ที่ห้องไฟฟ้า อย่าโหวตฉัน Was a resort เปิดพระเจ้าอะไร On God and present insecurity ทำไมถึงว่าเขาแย่ ข้าม ใครจะไป ดูฉันสแกน โอเค โหวตดักโหวตสีฟ้า เอ้ยโหวตสีน้ำเงิน ใช่ เขา ฉันว่าเขาลงท่อ สีม่วง ได้โปรดโหวตสีม่วง <coughs> ไหนดูสิ สีม่วงใช่ไหม เป็นอัน imposter จริงด้วย left imposter เหลือคนเดียวแล้ว นี่ เกิดที่เอ้า สีฟ้าสแกนนะครับ สีขาวก็เห็น เราสามารถไว้ใจได้แล้วคน อ้าว โอเค โอ้ เดี๋ยวผมมีท้าที่ห้องไฟด้วย โอ้โห โดนหักคอ ผมตาย ถูก อุ๊บกดผิด ผมว่าเสียงมันดังไปหน่อย ผมลดดีกว่า นี่นะครับ มาที่ห้อง navigation ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ้าว เจอศพผมแล้ว สีฟ้าอ่อนเจอ What please ห้องไฟฟ้า ที่ไหน เอ้า ก็บอกห้องไฟฟ้า ที่ไหนทำไมล่ะสีขาว ไม่น่าใช่สีขาว ห้องไฟฟ้า ไม่ใช่สีขาวหรอก มีฆาตกรคนเดียวเหลืออยู่คนเดียวแล้ว ฉันปลอดภัย เอาสีม่วงออก สีม่วงไม่ได้เป็นเพื่อน เออเอาสีม่วงออกไปแล้วเพื่อน ฉันเป็นคนเอาสีม่วงออก ข้าม ฉันไม่เห็นว่าสี dark ฮะ ฉันยังไม่เห็นสี dark คือสีอะไร สีดำหรือ dark blue ไว้ไอ้สีขาวเนี่ยบทอะไร ไว้เห็นฉันไอ้สีขาวเห็นฉันสแกน โอเค ฉันข้าม โอเค ฉันอยู่กับสีน้ำเงิน self ไม่ใช่ self ดิไอ้โน่ไม่ ฉันสแกน ไว้ สีขาวเห็น สีขาว White and green. This white scan. No. No. มันสีน้ำตาลเป็นนั่นแหละ ยูนายสีขาวอยู่ทางขวากับฉัน อะไร <coughs> เขาดูฉันสแกน ใช่ แต่ impostor ออกไปแล้วคนหนึ่ง เขาบอกเขาดูฉันสแกน ไม่ใช่ฉัน so clay ใช่สี ใช่สี clay สีฟ้าอ่อน เราจะมาดู เราจะรีบทำ task ให้เสร็จนะ โอ้ my god เราจะรีบทำ task ให้เสร็จแล้วค่อยไปดูสีน้ำตาลว่ามันจะชั่วขนาดไหนนะครับ download data เราดู data ปิ้ง เรียบร้อย task complete ultimate เอา เอา เอาแพ้สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย